พี่น้อง หิมะตกหิมะตกอีกแล้ว โอ้ยหิมะตกสวยมากทุกคน มื้อเช้านี่ ทางเทศบาลเพิ่นก็สิมีพนักงานมา เอารถมาตักหิมะ ถนนคนเดินเนาะจ้ะ แบบเนี้ย แล้วตกมาอีกแล้วจ้ะ ดีมากๆเลยสวยงามมากอุ้ยหนาว <laughs> พี่น้อง หนาวจ้ะ ก็ดีแน่ก็ดีแน่จ้ะช่วงนี้บริษัทต่างๆที่เป็นบริษัทใหญ่ๆแน่จั่งซี้นะจ้ะ เพิ่นมีการประมูลงานกับอันเขตเทศบาลหรือว่าอำเภอที่อยู่นั้นๆเนาะจ้ะ ประมูลงานก็คือเอารถมาตักหิมะตามถนนใหญ่ถนนน้อยถนนคนเดินเอาเกลือไปโรยเอาก้อนหินไปโรยอิหยังประมาณนี้ก็ ช่วงนี้เพิ่นไผที่ประมูลงานได้ก็บริษัทใดที่ประมูลงานได้ก็สิมีเงินช่วงนี้เนาะจ้ะเข้าบริษัทเนาะเพราะว่าเป็น รัฐบาลก็สิจ่ายแบบว่า บริษัทใดที่ไปตักหิมะออกโรยเกลือหรือว่าโรยก้อนหินอิหยังประมาณนี้จ้ะนั่นล่ะก็คืองานของบริษัทต่างๆที่เพิ่นรับเหมาจั่งซี้นะ การประมูลงานก็ต้องแข่งขันกันทุกๆบ่แน่ใจว่าทุกๆปีหรือว่า 2-3 ปีเทื่อเนาะจ้ะเพิ่นสิมีการ ประมูลเกิดขึ้นจั่งซี้นะจ้ะบริษัทประปาคือกันที่ประปาเฮ็ดงานน่ะจ้ะ ปีนี้เพิ่นก็ได้แบบ ได้เฮ็ดงานก็คือ มีรถตักหิมะ ตามสถานที่ต่างๆจั่งซี้นะจ้ะ นั่นล่ะก็เงินก็เข้าบริษัทจั่งซี้ ก็มีรายได้ตรงนี้เนาะจ้ะ อุ้ยหนาวพี่น้องเว้าไปนำสั่นไปนำจ้ะ โอเคจ้ะทุกคน
Det där var bra.
มันได้อารมณ์ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ เป็นอาหารฝรั่งแหละมันเนี่ย แล้วก็ขนมจีนน้ำยาสำนันนะจ๊ะ กินไปแค่อิ่มเนาะจ้ะทุกคนจ้ะเพียงพอพอเพียงกะอยู่รอดในช่วง โรคระบาดโควิดนะจ๊ะทุกคนอีกอย่างที่เขาประหยัดได้เขาก็ประหยัด แต่ว่าบ่แม่นขี้เหนียวเลยจ้ะประหยัดได้คือประหยัดพอเพียงเพียงพอในช่วงระยะหนึ่งในช่วงที่เรายังไม่เห็นชะตากรรมของตัวเองว่าเราจะลำบากหรือเปล่านะจ๊ะทุกคน ปลาชุบแป้งทอดนี่ทุกคน จริงๆว่าจะทำ Fish and Chip แต่ว่า ขี้เกียจทำเฟรนช์ฟราย ขี้เกียจทำเฟรนช์ฟรายทุกคน ก็เลย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นจ้ะ นี่ ทุกคน3ชิ้นจ้ะให้นุ่มๆ น้ำปั่น มีบลูเบอร์รี่ ส้ม
เอเปิล
แอปเปิล นม แล้วก็ใส่น้ำหวานที่เราทำวันนี้ เพิ่มน้ำหน่อยนึง ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะทุกคน
พอดี
พอดี เดี๋ยวใส่ขวดนี้หน่อย เอ้ยพอดีเลย ได้4แก้วทุกคน
อือฮึ
4แก้ว4แก้ว เอ๊ะน้ำปั่นจ้ะน้ำผลไม้รวมปั่นนะจ๊ะ อะไร อเล็กบักหยอง อะไร
Jag hjälper mig.
คืออะไรอ่ะ
Han ikke kan plocka bara jag kan med ben.
อ่ะฮะ โอเคจ้าตามที่เห็นจ้ะ <laughs> ปลาทอดนะปลาชุบแป้งทอด
มัมบด
มันบด
ผักบด
เล็กผักบดไม่มีมีผักรวม
ผัก อือฮึ
ผักสดนะจ๊ะ ซอสไข่นะจ๊ะ อันนี้ของอีเม
ผัก
กะหล่ำถั่วแล้วก็แตง ขนมจีนจ้ะทุกคนมื้อนี้ของอีแม่มีขนมจีนน้ำยา อันนี้ก็งวดสุดท้ายแล้วจ้ะโอ้ย โอ้ยเนาะเนี่ยบ่เห็นละกล่องข่อย นี่งวดสุดท้ายแล้วขนมจีนน้ำยาป่า แล้วก็ขนมจีนทุกคน โอเคกินข้าวแลงกันจ้า
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สบายไหมผมสบายดี
โอเค
ฝรั่ง out in snow มาก
วันนี้ทำงานวันแรกอะ
Yes.
Första dag på jobben.
Yes. Yes. And I go home now. It's coming นิดหน่อย And closer to Uppsala, bigger and bigger snowflakes.
Ja, det kommer nå.
Snowflakes. <laughs> Please.
Det kommer nå som regn.
Nej, nej.
นะ snö.
Ja, it's มากมาก nu.
เออหิมะมา ป้าป้าออกไปเฮ็ดงานมื้อแรกเจอหิมะ <laughs> อันละโอเคกินข้าวแลงกันจ้าทุกคน เข้ามาอีกข้างในเข้ายังโอเค อ่ะของใครของใครมั่งเนี่ย
Det där var min! Det där var min! Jag har redan valt den.
Mamma, du och jag tar grön. Du som pappa.
อ่ะ
Men mamma skulle ha röd.
Nej, mamma ska ha grön.
Jag ger röd till dig, mamma.
เหมือนกัน
Inte samma sak.
เอาเลยเอาเลยอ่ะเอาเลย
Jag skulle ha samma sak.
อันนี้
Min var den översta för den var mindre så jag tar först.
Jag förstår. Jag var en potato.
ถือดีๆอันนี้ด้วยมันจะพะเอยหักเออ ปลาคนละชิ้นนะ
Släpp! ไม่พอจานนี้
Nej.
อันไหนก็เอา
Den där var ju mindre än du.
ไหนเดนัสตูเอ็นดัน
Oj, Alexander dubbeldra omkull. Flytta.
Det står en bredvid pappa.
Oj, den
เอาให้พ่อเลย
Ja, tack, tack så mycket. Thank you.
คนละชิ้น
Nej.
โอ้โหสวยงามไม่มีเลย
You want?
ไม่
Aha.
Men det var ju därför man skulle ta med båda.
Ja, men jag lyckades inte ändå.
อ่ะไหม
Okej. กี่บาท
กี่บาทเอากี่บาท
Ska jag ta bort den? Alexander, Patrick.
Jag visste inte att det fanns sås.
Fick ingenting.
เขาถามว่าเอากี่บาทมันบดนะแมทอเล็กถามว่าเอากี่บาทเขาจะตักให้
Mhm. Ja.
Jag?
Ja.
อ๋อ Vill du ha hvor mye kostar
10 บาท
10 บาท
Mm.
เออ มีการซื้อขาย
สอง
มีการซื้อขายกันเกิดขึ้น
สี่
คือได้หลายแท้10 บาท
Alldeles för mycket.
โอ้10 บาทคือได้หลาย อันนี้ตั้ง
Det
เกือบ
är 10.
อ่านเกือบ 50 บาทพุ่น
Lägger det snyggt.
You need
ไม่เอาปะ
ไม่แม่เอาวางไว้ครับวางเลยครับ
Because potato is not is cheap, so you can get a lot for 10 baht maybe.
อ่ะผักไม่เอาพอรออะไรอ่ะ
Nej, jag har väntat bara på att alla ska bli klara.
เอาเลยผักอ่ะ นี่กะขนมจีนจ้ะทุกคน
Vad är det mer?
กินหลายกินน้อยหยิบเอาตามใจชอบจ้ะ ก็ น้ำแกงจ้ะ
Fan, jag kommer filma.
Det låter som att käka knäckebröd nästan.
น้ำแกง ลาดโลด สามตีบแล้วพอ กินเลยกินเลยไม่ต้องรอแม่อเล็กคืออะไร
Vad han?
อะไรอ่ะ
Va?
ก็เห็นนั่งหัวเราะกัน
ขนมจีน
ขนมยีน
ขนมจีน
Thank you, Nick.
พ่อว่าขนมยีนใช่ไหม นี่จ้าทุกคน
Får du se tårna då?
เอาไหมนี่ซอส
Nej, tack. Det går bra.
Mm. สุดยอด
จ้าของอีแม่มีถั่วใส่ลงไป กะหล่ำใส่ลงไป กินผักหลายๆ กินน้ำกันจ้า แซ่บบ่
อือฮึ
เป็นจะได้
แฮปปี้
Hvordan smaker fisk?
Smakar fett bra.
เค็มหวานหวานลีซอ Søt
Smakar som french fry.
salt
Smaker sås. Det kommer sånn sås.
Smakar som french fry.
Sås som french fry.
Nej, skojar.
Hvordan? I en pose det har tre bitar bara.
Ja.
Det
Det är därför med mig king.
700-800 กรัมมั้งไม่ถึงกิโลอะ
Jag trodde det var pris.
ก็ซื้อมาแค่หนึ่งถุงเอง
อืม
แม่มีอาหารของแม่อยู่แล้วก็แม่ก็ไม่ได้ซื้อไง ทุกคน กินจ้ะ
ดูทุกคนผมยาวมาก
ของแม่แซ่บ อร่อยมาก
อือฮึ บิลลี่ ดูสิ
สโกน สโกน น้อง
Den jag tog klart.
โชคดี
ดี
ยังไม่ได้ชิมนะเนี่ย
อืม
อร่อยจริงๆ
อือฮึ
Oh my god
Fett blubbrig.
Var god.
อืม
Thank you.
อร่อยจริงๆ
Thank you. ผมชอบหัวเราะ
อืม เนาะ
แต่ผมแม่
อยากกินอะไรเผ็ดๆอากาศมันหนาวอะ
อือฮึ
แซ่บพี่น้อง เพราะว่าที่เฮ็ดไว้นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็สิได้เฮ็ดอีกอะจ้ะทุกคน เฮ็ดไว้หลายๆจ้ะแล้วก็ ใส่ซองแข็งไว้เนาะแล้วออกมาอุ่นจังซี่จ้ะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะน้ำยาขนมจีนนะจ๊ะทุกคน แซ่บอีหลีจ้ะ ข่อย เฮ็ดผักหลายๆข่อยก็มักกินผักจังซี่นะจ๊ะ
กินผักเยอะ
กินเยอะผักอะแม่ล้างอย่างดี
Tråkigt ut springa.
ปีนี้นะหิมะหลายกว่าปีที่แล้ว
อือฮึ
เนาะปะปะ
ปีที่แล้วไม่มี
I år
Ja,
mye snø enn i fjor.
ja.
อืม
Ska komma massa nu också i natt.
อืม
ปีที่แล้วไม่มี
ปีที่แล้วไม่มีหิมะเลยจ้ะปีนี้มีหิมะแน่จ้ะ อืม นั่นแหละจ้าทุกคนมื้อนี้ก็เป็น อาหารง่ายๆนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นอาหารฝรั่งแหละมื้อเนี้ย แล้วก็ขนมจีนน้ำยาสำนั้นแหละจ้ะ กินไปแค่อิ่มเนาะจ้ะทุกคนจ้าเพียงพอพอเพียงกะอยู่รอดในช่วง โรคระบาดโควิดเนาะจ้ะทุกคนอีหยังที่เฮาประหยัดได้เฮาก็ประหยัด แต่ว่าบ่แม่นขี้เหนียวเด้อจ้ะประหยัดได้คือประหยัดพอเพียงเพียงพอในช่วงระยะหนึ่งในช่วงที่เรายังไม่เห็นชะตากรรมของตัวเองว่าเราจะลำบากหรือเปล่าเนาะจ้ะทุกคนที่เห็นหมูข่อยกินแบบนี้ก็คือแบบว่า หมดวันต่อวันนะจ๊ะทุกคนหมดวันต่อวันบ่ต้องเฮ็ดหลายจ้ะไม่ขี้เหนียวแต่ว่ากินให้พอเพียงเพียงพอพ่อละจ้ะทุกคนจ้าพอกันไหมนะจ้าสำบายดีสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
Osäkka.
Bye bye.
Bye bye.
บ๊ายบาย